เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนการเรียนรู้หน่วยชุมชนของเรานะคะ เด็กๆ จะได้เรียนเกี่ยวกับความสำคัญของสถานที่ในชุมชน การจัดกิจกรรมในชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชน การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน และก็ชื่อชุมชนของเราค่ะ เด็กๆ คะ พร้อมหรือยังที่จะไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ในคลิปเลยนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่นะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวครูเอฟพาเด็กๆ ไปเรียนรู้สถานที่ในชุมชนกันค่ะ สถานที่ในชุมชนมีอะไรบ้าง 1. มีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ของเด็กๆเองแล้วก็ของเพื่อนบ้านทุกคนเราถึงเรียกว่าเป็นชุมชนได้ 2. สถานที่ที่ใช้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ คือวัดนั่นเอง เดี๋ยวครูเอฟพาเด็กๆ ไปวัดทับมากันค่ะ วัดที่อยู่ในชุมชนทับมาของเรานะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ที่อยู่ข้างหลังครูเอฟนี่คือวัดทับมาของเรานะคะ เป็นที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันลอยกระทงทำบุญตักบาตรหรือกิจกรรมทำบุญอื่นๆค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ยังไงชวนเด็กๆมาทำบุญที่วัดทับมาของเราด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆ สถานที่ที่สองนะคะ ที่เราจะไปกันนั่นคือตลาดค่ะ ตลาดเรามีไว้จับจ่ายนะคะ ซื้อของที่จำเป็นต่างๆเลย ไม่ว่าเป็นอาหาร เป็นข้าวของเครื่องใช้ เด็กๆ ไปตลาดกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ บ้านของเราก็ถือเป็นสถานที่สำคัญในส่วนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ บ้านเป็นที่พักอาศัยสำหรับครอบครัวของเรา เป็นที่หลับนอนสำหรับครอบครัวของเราค่ะ เด็กๆ คะ เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักร่วมกิจกรรมของชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปวัดทำบุญนะคะ หรือเป็นการทำความสะอาดชุมชน ช่วยผู้อื่น การปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆทำอะไรได้เล็กๆน้อยๆที่ช่วยเหลือชุมชนได้ เด็กๆควรทำนะคะ เด็กๆควรฝึกให้ตัวเองเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะช่วยเหลือชุมชน แค่นี้ชุมชนของเราก็เป็นชุมชนที่น่าอยู่แล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆ เราเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ของเราไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปพบกับครูเอสในกิจกรรมการสอนออนไลน์ แต่ละวันได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ